ฮัลโหล สวัสดีค่ะ มาพบกับกวางนะคะ ช่อง Kwang Tarot ค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นดวงความรักของชาวธาตุดินค่ะ ธาตุดินก็มีราศีมังกร ราศีพฤษภ แล้วก็ราศีกันย์นะคะ สามารถดูวันที่แล้วก็เช็คราศีได้ด้านล่างนะคะ เป็นการนับแบบตะวันตกค่ะ ในคลิปนี้จะเป็นคำทำนายในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนพฤศจิกายน 2568 นะคะ แล้วก็เป็นดวงโดยรวมนะคะ ดังนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ในคลิปนี้เราจะเฉพาะเจาะจงในความสัมพันธ์ที่จบกันไปแล้ว เลิกลากันไปแล้ว ขาดการติดต่อห่างหายกันไปเนาะ อาจจะเป็นแค่คนเคยคุยกันมาก่อนก็ได้ ดูใจกันมาก่อนก็ได้นะคะ แล้วก็ส่วนท่านใดที่อยากจะดูดวงส่วนตัวกวาง ก็สามารถจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะ กวางใส่ลิงก์เอาไว้ในคอมเมนต์แล้วนะคะ หรือไม่ก็แอดไลน์มาโดยตรงก็ได้ค่ะ ใส่ตัวแอดค่ะ แล้วก็พิมพ์คำว่า Kwang Tarot นะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันเลยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยนะคะ กวางทำสถานะที่จบกันไปแล้วเนี่ยไว้หลาย EP เหมือนกันเนาะ บางท่านอาจจะแบบเดี๋ยวงงนะว่ามันเป็นของช่วงระยะเวลาไหนนะคะ ก็สามารถดูหน้าปกได้นะคะ หรือว่าดูแคปชั่นด้านล่างได้ อย่างคลิปนี้นะคะจะเป็นของวันที่ 1 ถึงวันที่ 15 พฤศจิกายนเนาะบางคลิปก็จะเป็นแบบ timeless ก็คือไม่ได้จำกัดระยะเวลานะคะถ้าอยากจะดูเพิ่มเติมก็สามารถไปดูในแบบ timeless ได้นะคะ หรือว่าจะมาดูส่วนตัวกับกวางก็ได้นะคะมาดูกันค่ะ ใบแรกนะคะเป็นไพ่10 เหรียญค่ะมาดูกันค่ะว่าคุณกับเขาเนี่ยมีปัญหาอะไรกันเกิดอะไรขึ้นนะคะ7 ดาบค่ะ <laughs> หน้ากวางสีหน้าออกเลยใช่ไหม10 เหรียญแล้วก็7 ดาบค่ะ กวางคิดว่าความสัมพันธ์นี้นะคะเขาคนนี้อาจจะมีความแบบไม่ตรงไปตรงมาค่ะ น่าจะทำอะไรลับหลังคุณนะคะ อย่างเช่น เรื่องของคนอื่นอะไรเงี้ยนะอาจจะไปคุยกับคนอื่นอะไรแบบนี้นะคะ หรือว่าอาจจะเป็นการโกหกเรื่องของเงินทองนะ หรืออาจจะเรื่องอื่นๆนะคะ มาต่อค่ะ มีไพ่8เหรียญนะคะ คนคนนี้มีความแบบไม่สม่ำเสมอค่ะนะคะ คนที่คุณเคยคุยเนี่ยค่ะ เดี๋ยวมาเดี๋ยวไป เดี๋ยวไปเดี๋ยวมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ บางครั้งเนี่ยบางทีคุณอาจจะเลิกลากับเขามาแล้วหลายรอบก็ได้นะ เลิกไปแล้ว แล้วก็คือทำใจละชินละ ไม่มีเขาไม่เป็นไรฉันอยู่ได้ ผ่านอยู่นางโผล่มาอย่างเงี้ย โผล่มาแบบตัวเป็นๆเลยก็ได้นะมาเห็นหน้าแบบตัวเป็นๆเลยก็ได้นะคะ แบบนี้ค่ะมันก็จะมีความไม่สม่ำเสมอหรือนิสัยบางอย่างของเขาที่มันไม่สม่ำเสมอเมื่อก่อนเนี่ยอาจจะแบบมารับมาส่งนะคะนะผู้หญิงใช่ไหมมารับมาส่งนะ ต่อไปมาเองแล้วกัน ถ้างั้นก็ไม่ต้องมารับมาส่งตั้งแต่แรกสิจ๊ะใช่ไหมมันไม่มีความพอดีเลยเนาะ อ่ะมาดูกันต่อนะคะมีไพ่8ไม้นะคะเดี๋ยวคุณผู้ชายได้ฟังแล้วก็จะรู้สึกไม่ชอบใจที่กวางพูดเนอะอ่ะต้องขออภัยค่ะ มีไพ่8ไม้นะคะแล้วก็ตามด้วยเด็กถือไม้ค่ะ ความสัมพันธ์นี้อาจจะเป็นรักออนไลน์ก็ได้นะคะ รักออนไลน์ หรือไม่อ่ะ คุณกับเขาเนี่ยต่างคนต่าง มุ่งมั่นอยู่กับเรื่องของการงานการสร้างครอบครัวการแบบ มีฐานะที่มั่นคงแบบนี้ค่ะ แต่ว่าอีกคนนึงอ่ะไม่ได้เห็นค่าอันนั้น เดี๋ยวกวางยกตัวอย่างเช่นอย่างคุณเนี่ยคุณไปทำงานเนาะ ไปทำงานเหนื่อยแต่ก็พยายามที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวหาอาชีพเสริมนู่นนี่นั่นนะคะแต่ตัวเขาไม่ช่วย ไม่ช่วยแล้วแถมยังแบบไม่ support อะไรต่างๆด้วยอย่างนี้ก็ได้นะคะ มาดูต่อนะคะหล่นมาพอดีเลยจ้ามีไพ่1ดาบค่ะกวางคิดแล้วว่าความสัมพันธ์ในคลิปนี้เนี่ย อาจจะเลิกลากันอาจจะมากกว่า1ครั้งแล้วนะแล้วก็มีการให้โอกาสมีการให้อภัยกันเนาะ นะคะ แล้วก็พอกลับมาทุกครั้งก็สัญญาต่างๆนานานะคะ มีไพ่สี่เหรียญค่ะใครสักคนหนึ่งที่ขี้หึงมากๆอาจจะเป็นตัวคุณก็ได้นะคะหรืออาจจะเป็นตัวเขาก็ได้เนาะ ไอการขี้หึงมากๆที่มันไม่มีความพอดีเนี่ยมันก็อาจจะทำให้ ความสัมพันธ์มันมีปัญหาได้นะคะหรืออีกในกรณีหนึ่งค่ะ ไม่คุณก็เขาเนี่ยอาจจะไม่สนใจกันเลย บางทีอยากทำอะไรก็ทำ จนบางครั้งเนี่ยเขาอาจจะรู้สึกได้ว่า ไม่สนใจกันบ้างเลยเหรอไม่คิดจะหึงกันบ้างเลยเหรออะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมมันไม่มีความพอดีอะนะคะ นะ มาดูกันต่อมีไพ่5เหรียญค่ะคุณอาจจะรู้สึกเหนื่อยรู้สึกแย่ในความสัมพันธ์นี้นะคะเหงา อารมณ์ประมาณว่ามีแฟนก็เหมือนไม่มีอ่ะ นะคะเหมือนวิ่งไล่ตามความรักอยู่เลยนะคะ บางทีเราพยายามที่จะพิชิตใจเขาพยายามเข้าใจเขานะคะแต่ว่าตัวเขาเนี่ยอาจจะมีกำแพงเนาะถามคำตอบคำถามนกตอบไม้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันแบบไปคนละทิศคนละทางนะคะคนที่คุณคุยมีกวางบอกไปหรือยังเอ่ยนะเบอร์นะคะขอโทษด้วย มีธาตุไฟนะ เมษสิงห์ธนูนะคะ แล้วก็มีธาตุลมด้วยนะคะ ก็กุมมิถุนตุลนะคะสามารถดูวันที่เราก็เช็คราศีด้านล่างนะคะ วันที่ด้านล่างของกวางเนี่ยมันจะเป็นนับแบบตะวันตกเนาะนะ แต่ว่าถ้าคุณอยากจะนับแบบไทยก็ได้นะ ได้หมดเลยนะ ฟรีสไตล์ตามสบายเลยนะคะ ช่องนี้ง่ายๆอ่ะคราวนี้เรามาดูคำตอบกันดีกว่าค่ะ ว่าคุณกับเขามีโอกาสจะได้กลับมาคืนดีกันไหม ได้กลับมาพูดคุยกันอีกไหมเอ่ยนะคะ10ถ้วยค่ะ บางคนเคยเป็นครอบครัวกันเนอะ เป็น พ่อแม่ลูกนะคะแล้วเขาก็ไปนะ ถ้าอยู่ในลักษณะครอบครัวนะคะกวางคิดว่ามีโอกาสที่จะยังกลับมาพูดคุยได้อยู่นะ แต่ว่ามันอาจจะพูดคุยในฐานะ หน้าที่พ่อหน้าที่แม่ นะคะ อาจจะไม่ได้ทำหน้าที่ในสามีภรรยาอะไรแบบนี้เขาอาจจะไม่ได้หนีหายไปจากคุณนะคะเขายังคงรับผิดชอบอยู่นะ ต่อมาค่ะ Temperance ค่ะ แล้วก็อัศวินถือถ้วยค่ะ แล้วก็6ไม้นะคะ ตามด้วย6ถ้วย โอ้เปิดเกินมาพอดีเลยนะคะ แล้วก็ไพ่ใบจบเป็นไพ่ของการกลับมาคืนดีกันนะ โดยรวมๆนะคะ คุณสองคนมีโอกาสนะที่ได้กลับมาพูดคุยกันกลับมาคืนดีกัน ใครที่มีการบล็อกกันน่ะ เพราะกวางเห็นมีไพ่บล็อกอยู่ นี่มีไพ่บล็อกอยู่ นะคะ ถ้าใครบล็อกกันอยู่นะ มีโอกาสที่เขาจะปลดบล็อกแล้วมาพูดคุยนะคะ หรืออาจจะแบบมาส่อง มากดไลค์กดอะไรเงี้ยมาแสดงให้เห็นว่าฉันมาดูเธอนะอะไรแบบนี้นะคะ นะจะเป็นในรูปแบบนั้น ดังนั้นค่ะใน EP นี้นะคะถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับคนที่กำลังรออยู่นะคะมีโอกาสที่ได้กลับมาพูดคุยกันนะคะกลับมาคืนดีกันนะไพ่6ไม้เนี่ย มันต้องใช้เวลา ต้องใช้เวลา ต้องใช้แบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือนมันต้องผ่านอุปสรรคอีกรอบนึงอะนะคะ ดังนั้นอาจจะต้องใช้ความอดทนด้วยนะคะ ประมาณนี้นะคะ ขอดูเพิ่มเติมอีกนิดนึง5ดาบนะคะ อะไรที่มันผ่านมาแล้วเราก็อาจจะต้องผ่านไปเนาะไม่ต้องไปคิดเยอะคิดมากนะคะแล้วก็อัศวินถือดาบค่ะ ไพ่เตือนให้ว่าให้ใจเย็นๆเนาะ ใจเย็นๆเธอดูรูปสิดูรูปไพ่สำรับนี้สิ จะต่อยค่ะ <laughs> ถ้าจะหมั่นเขาก็ไม่ต้องถึงขนาดต่อยกันนะคะ ก็พูดกันดีๆนะหรือว่าก็แบบอาจจะบล็อกกันไปเดินหนีกันไปเนอะไม่ต้องถึงขนาดต้อง ลงไม้ลงมือตุ๊บตับกันนะคะทุกๆคนค่ะ นะระวังความใจร้อนนะคะอ่ะคราวนี้กวางขอ ดูหน่อยนะว่าสำหรับคนที่ไม่รอแล้วนะ Queen of Swords ค่ะ เราก็เปิดเผื่อไว้เลยนะ เผื่อใครไม่รอ เพราะเราเองก็เป็นธาตุดินเหมือนกัน <laughs> 10 ดาบค่ะ แล้วก็5ไม้นะคะ King of Cups ค่ะ ว้าว แล้วก็6ดาบค่ะ กวางคิดว่า มีโอกาสที่จะมีคนเข้ามานะ เห็นไหม เพราะไพ่คนมันขึ้นมาเห็นไหม ไพ่คนขึ้นมา มีโอกาสที่จะมีคนเข้ามานะ แต่เหมือนบางท่านน่ะ อาจจะรู้สึกแบบเหนื่อยล้ากับความรักแล้วอะ นะ แบบ ยอมแพ้กับความรักอะว่า ถ้ามีใหม่ก็กลัวจะ แย่อะไรเงี้ย ก็เลยแบบเหมือนไม่ได้สนใจเรื่องของความรักแล้ว ไม่อยากที่จะหา ไม่อยากที่จะมองอะไรแบบนี้นะคะ มองหน่อยนะ มองหน่อยเถอะนะ พยายามหน่อยนะคะ ก็มีโอกาสที่จะมีคนเข้ามานะคะ ลดดาบลงนิดนึงนะคะ เห็นไหมมีดาบ ลดดาบลงนิดนึงนะคะ ก็จะมีคนเข้ามา เราเอาดาบตั้งอยู่อย่างเงี้ย ใครๆก็กลัวค่ะ คุณขา ใช่ไหมเอ่ย เนาะ นะ ปรากฏว่ามีแล้วนะ ขอดูเพิ่มเติมมาทางไหน อาจจะเป็นเพื่อนเดียวกัน หรือว่าเขาอาจจะอยู่ในแวดวงการเงินนะคะ หรือว่าอาจจะแบบทำธุรกิจแบบธุรกิจใหญ่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ คนนี้อาจจะอายุมันก็สามารถไปได้หมดเลยค่ะ มากกว่าน้อยกว่าได้หมดเลยนะคะ นะ ต้องออกไปข้างนอกนะ ถึงจะเจอนะคะ คุณขา มีโอกาสที่จะเจอ อาจจะมีการแนะนำจาก เพื่อนผู้หญิง นะคะ เพื่อนผู้หญิง โอเค คราวนี้เรากลับมาดูหน่อยค่ะ ว่าเขาคนนี้นะคะ คิดยังไงกับคุณบ้างนะคะ ณ ตอนนี้ค่ะ เริ่มคิดทบทวนชีวิตตัวเองนะคะ 7 เหรียญค่ะ Queen of Cup นะคะ Empress ค่ะ นะ อย่างถ้าคุณเป็นครอบครัวกันมาก่อนเนี่ย เขาก็คิดว่าคุณก็เป็นคนที่ใช่ของเขา แล้วเป็นคนที่ดีที่สุดของเขาแหละ คนที่ดีที่สุดในชีวิตของเขานะคะ คุณดูแลเขาทุกอย่าง นะ สิ่งแล้วก็ไม่ใช่แค่คนที่เป็นครอบครัวกันนะ กวางคิดว่าก็เป็นคนที่เป็นคู่กันด้วยนะ เคยเป็นคู่เป็นแฟนกัน เขาก็มองเราเป็นอย่างนี้ว่าเราเป็นคนที่ใช่มาก่อนนะคะ แต่มันมีบางอย่างในตัวเราที่เขารู้สึกว่าเขาหงุดหงิดอ่ะ เขาอาจจะไม่ชอบใจซะเลยอ่ะนะคะ อันนี้ก็ต้องถามเขาเนอะ เพราะแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันนะคะ ลองขอดูความรู้สึกค่ะ 1 เหรียญ 8 ดาบค่ะ 7ถ้วยค่ะ แล้วก็3ดาบค่ะ เห็นไหมว่ามี3ดาบ 3ดาบเนี่ย มันคือความเจ็บปวดใช่ไหมคะ ดาบมันทิ่มหัวใจเนาะ นะ ถึงแม้มันจะไม่ได้มีไพ่ถ้วยขึ้นมาบอกให้ชัดเจนว่ารักหรือไม่รัก แต่พอมีไพ่3ดาบปุ๊บ กวางก็ตีความว่าคนคนนี้เขาก็รักคุณนะคะ ถ้าไม่รักก็ไม่เจ็บหรอก ถ้าไม่รู้สึกอะไรก็ ถ้าเขาไม่รู้สึกอะไรกับคุณเขาจะเจ็บทำไมอะใช่ไหม เขาก็ต้องรู้สึกอะไรสักอย่าง สักนิด สักเสี้ยวนึง นึกถึงความหลังดีๆ นึกถึงการมีเวลาอยู่ร่วมกัน นึกถึงความรู้สึกที่เคยมีร่วมกันครั้งแรกอะไรอย่างเงี้ย นะคะ เรื่องราวเหล่านั้นมันเป็นเรื่องราวดีๆ ใช่ไหม แล้วพอเนี้ยเขามีความเจ็บปวด เพราะว่าเรื่องราวเหล่านั้นมันหายไปละ มันไม่ได้อยู่นะตรงนี้ละ เขาผิดหวังกับตัวเอง เขาเจ็บปวดกับตัวเองนะคะ แล้วเขาก็รู้สึกเสียใจที่ทำให้คุณเจ็บปวด นะ ประมาณนี้เลย อ่ะ มีไพ่ของความคิดถึงนะคะ มีไพ่ความคิดถึง 7ถ้วย 7ถ้วยคือความคิดถึงค่ะ นะ I miss you หรือว่าแบบฝันถึงเราอะไรประมาณนี้นะคะ มาดูไพ่นางฟ้ากันก่อนนะคะ ไพ่นางฟ้าไหนสิ ไพ่นางฟ้า ไพ่นางฟ้านะคะ บอกว่าให้เชื่อมั่นในตัวเองนะ ให้เชื่อมั่นในตัวเอง ถ้าความสัมพันธ์อ่ะ บางความสัมพันธ์เนอะ ที่มันทรมานมากๆ ที่มันบาดเจ็บมากๆนะคะ ไพ่บอกว่าอย่าไป คิดให้มันหวนคืนกลับมาเลย นะคะ มันจะทำให้คุณบาดเจ็บมากขึ้นไปกว่าเดิมอีกนะ อ่ะ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูข้อความหน่อยนะคะ ดูข้อความหน่อยนะคะ เขาบอกว่าเขาไม่อยากสูญเสียอิสรภาพในตอนนี้ก็คือ เขาก็ไม่ได้มองอนาคตเนาะ ซึ่งมันไม่ได้ไง ความเป็นธาตุดินของเราอะ มักจะมองอนาคต มักมองความมั่นคงมาเป็นหลัก นะคะ ใครที่มีธาตุดินโดดๆอะ มักจะมองในเรื่องนี้มากๆเลยนะคะ คนเราในตัวมีสี่ธาตุนะคะ มีสี่ธาตุ ดินน้ำลมไฟครบเลยนะ แต่บางท่านก็อาจจะ ไฟโดดมากๆ ไฟโดดก็แบบใจร้อนหุนหันพลันแล่นอะไรแบบนี้นะคะ อันนี้กวางยกตัวอย่างเนาะ ไพ่บอกว่า เขาอะณตอนนี้เขายังไม่พร้อมนะเขายังไม่พร้อมในการที่จะพูดในเรื่องของความจริงจังหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาขอเวลาอีกนิดนึงขอเวลาอีกหน่อยนึงนะคะอ่ะประมาณนี้ล่ะค่ะอันนี้เขาคือเรื่องราวของชาวธาตุดินนะคะใครที่อยากจะดูส่วนตัวสามารถจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะกวางใส่ลิงก์เอาไว้ในคอมเมนต์แล้วนะคะรายละเอียดที่กวางต้องการก็คือชื่อคุณแล้วก็ชื่อเขานะคะเป็นชื่อเล่นก็ได้นะถ้าเกิดว่าไม่สะดวกชื่อจริงไม่มีวันเดือนปีเกิดไม่เป็นไรค่ะวันนี้กวางขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย